รู้สิ่งนี้ไม่มีวันจนนะครับนะครับ คนระดับรวยระดับระดับโลกเขานะครับบิลเกตตรงนี้ครับเขาจะคนรวยนะครับ ว่าเขาคิดกันแบบไหนนะครับทำกันยังหากคุณไม่เปลี่ยนความคิดของคุณนะครับ ชีวิตจะไม่เปลี่ยนครับ แล้วคุณต้องการอะไร คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ เราต้องรู้นะครับ รู้ตัวเราเองนะเราชอบอะไรนะครับ ไม่ชอบอะไรนะครับ เราต้องทำงานเข้ากระแสในโลกเขาเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่เปลี่ยนเราก็จะไม่ไปถึงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นคนโมแต่คิดแบบเดิมๆนะครับทำแบบเดิมๆนะชีวิตเราไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นโลกเขาเปลี่ยนไปแล้วนะก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับเพราะว่าคนคิดคนที่คนรวยเขาคิดนะครับ เขาคิดแบบมาเมื่อมีโอกาสนะครับเขาจะรีบคว้าไว้ก่อนนะครับนะครับ แนวคิดพิธีการแล้วมันว่าโอเค มันก็จะตามมาทีหลังนะครับ เช่นถ้าสมมติว่าคุณอยากได้รถสักคันหนึ่งนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เปลี่ยนโอ้ยเอ้ยฉันมันจนอย่างนู้นอย่างนี้ คุณก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เมื่อคุณเปลี่ยนว่าโอเคฉันอยากได้รถสักอ่าอ่ารถเบนซ์สักคันหนึ่งนะครับ เราจะหาวิธีแบบไหนมาซื้อนะครับ แล้วมันจะมาเองนะครับ เมื่อคุณโอกาสและคุณต้องการหรือว่าคุณชอบมันแล้วนะครับ คุณจะหาพิธีหาเงินมาซื้ออยู่แล้วนะครับ มันจะออกมาที่หลังแนวคิดและพิธีการนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณชอบใช่ไหมครับโอกาสนะครับ โอกาสก็เหมือนไอติม ถ้าเราไม่กินมันก็ละลายนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสคุณคว้าไว้ก่อนนะครับ ในยุคนี้คุณยังมัวแต่ไปดูแบบเดิมๆคิดแบบเดิมๆนะครับ ไม่ไปถึงไหน คุณจะไม่ก้าวหน้าไปถึงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเจอโอกาสสิ่งที่ดีๆ แล้วคุณคว้าไว้ในยุคนี้ ต้องเป็นไลท์นะครับมาออกอมีความสุขนะครับ รักสิ่งที่เราทำทำสิ่งที่เรารักนะครับงานที่คุณชอบนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะออกมาแบบไหนก็แล้วนะครับ ถ้าคุณรักงานที่คุณทำนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันสิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นครูผิงจะเอาความรู้มาให้ทุกวันนะครับครูผิง แซ่หลี่สายเสกและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ